ตามหาแม่จาก Facebook
ใช่โอ้ยรู้จริงว่ะ
ทุกคนทุกคนต้อง <laughs> เป็นขั้นเป็นตอนนะเหมือนดูละครเรื่องหนึ่งมากอะชีวิตพี่อะจากที่เคยเห็นในช่องกับวันนี้มาเจอ
<laughs> อืม ก็น่ารักน่ารักน่ารัก
เอ้ย
ก็น่ารักน่ารักน่ารัก
เอ้ย
น่ารักชิบปุงเลย ไม่เจอแล้วผมโคตร
แต่ตอนนี้โสดสนิทแต่ตอนนี้โสดสนิท
อืม
สนิทเลย
ครับ
คนโสดยืนอยู่ตรงนี้โสดมากเลยทักมาจีบ
สนิทสุดๆ
แนะนำว่าให้มีเราได้ไหม
เคยชงจีบสาวปะเนี่ย
ไม่เคยเลยครับไม่เคยเลยครับไม่เคยเลยครับ
อุ้ยหนูคนแรกเหรอ
ตกหลุมรักเธอคือจังจัง
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็ได้แขกรับเชิญมาแล้วนะคะเป็นดาราหน้าใหม่วันนี้นะคะก็จะได้เจอกับพี่ก้องวิทยานะคะเป็นนักแสดงทางช่องวันสามสิบเอ็ดก็คือช่องเดียวกันกับเบนนี่เองและตอนนี้ละครพี่เขากำลัง on อยู่นะคะเราก็เอ้ยมา on ต่อนางฟ้ากรรมกรละครเราพอดีชื่อเรื่องนักตบบ้านโคกปังอ่ะเราก็เลยติดต่อเขาเลยนะคะให้เขามานั่งต่อจากพี่ทอยเลยละกันจะได้ไม่ต้องหาแขกรับเชิญให้มันยุ่งยากนะคะทุกคนเขาก็ say yes มาเลยนะคะเดี๋ยววันนี้นะคะเราจะได้มารู้จักเขากันว่าเขาเป็นใครมาจากไหนเข้าวงการได้ยังไงสำหรับใครที่แบบเฮ้ยยังไม่รู้เรื่องราวของเขาบอกเลยว่าเรื่องราวเขาน่าสนใจมากๆเบสไปทำการบ้านมาอยากให้ทุกคนดูคลิปนี้เชื่อว่าเป็นแรงบันดาลใจให้ทุกคนมากเพราะว่าพี่ก้องกับเบสน่าจะเป็นแนวสู้ชีวิตเหมือนกันอ่ะเดี๋ยวไปรอดูกันค่ะ เชิญค่ะ
เอ้ยขออนุญาตนะครับ
เชิญค่ะพี่ชายไม่ต้องเกรงนะคะ หนูเนี่ยหนูเนี่ยน่าจะเกรงเพราะคนหล่อขึ้นรถไง
โอเค เฮ้ย <laughs>
<laughs> ตื่นเต้นไหมคะ
ตื่นเต้นสุดๆประหม่ามาก
อ่ะถามแบบเบสิกก่อนรายการนี้นี่เขาต้องจีบกันนะเป็นแบบความรัก
<laughs> โอเค อ่าถาม
อ่าแต่แต่ยังแต่ยังแต่ยังไม่จีบเดี๋ยวเดี๋ยวแขกรับเชิญจะตกใจ
โอเค <laughs>
ถามเรื่องชีวิตก่อนพี่ก้องอายุเท่าไหร่คะ
โอเค ขึ้นยี่สิบเจ็ดครับ
อ๋อก็เป็นพี่เบสสามปี
สามปี
พี่เป็นคนจังหวัดอะไรคะ
เกิดที่แม่ฮ่องสอนแล้วก็มาโตที่เชียงใหม่ครับ
นี่เรื่องราวคือเมื่อกี้เพิ่งคุยกันอยู่เลยคือเบสอะไปตามดูชีวิตพี่มาพี่เป็นคนอุบลไม่ใช่หรอ
อืม แม่เป็นคนอุบลแต่ว่าพ่อเป็นคนแม่ฮ่องสอนพ่อก็เอาพี่ไปฝากกับย่าทวดซึ่งเป็นแม่ของย่าอีกทีหนึ่ง
อ๋อแล้วพี่ก็อยู่กับ
พี่ก็อยู่กับย่าทวดมาตั้งแต่เกิดเลย
ทวด จนถึงอายุเท่าไหร่คะ
จนถึงอายุสิบสองสิบสามประมาณนั้น
คุณย่าทวดก็เสียใช่ปะ
ก็เสีย
เสียแล้วก็ทีนี้พี่ก็ใช้ชีวิตคนเดียว
ใช่ครับ
คนเดียวก็คือหมายถึงว่าคนเดียวเลยเหรอ
คนเดียว
ไม่มีญาติเหรอ
ไม่มีญาติไม่ได้ติดต่อกับที่บ้านเลย
ก็คืออยู่คนเดียวในที่นี้คือหาเงินเองหมดเรียนส่งตัวเอ่งเรียน
ใช ใช่ครับ
ใช้ชีวิต everyday ค่ากินข้าวค่ารถใช้ตัวเองหมด
อือฮึ ใช่ ตัวเองหมดเลย
เฮ้ย เก่งเวอร์
โอ้ยขอบคุณครับตอนย่าทวดเสียพี่อะบวชอยู่บวชเรียน
คือ อ่า
สี่ปี
บวชเรียนก็คือเป็นเณรอยู่วัดอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่คือก่อนหน้าที่ย่าทวดจะเสียพี่ก็แบบเกเรดื้อดื้อเงียบแล้วก็เรียนไม่จบย่าทวดก็เลยบอกว่าให้ไปให้ไปบวช
เออไปอยู่วัดเลยอะไรอย่างงี้
ดีกว่าอะไรเงี้ยก็อยู่วัดมาจนถึงอายุสิบหกก็สึกออกมาแล้วก็ไปหางานทำเองเดินทางไปเชียงใหม่เลย
แล้วมากรุงเทพได้ไง
ตอนทำงานที่ร้านกาแฟก็มีแบบพวกพี่ๆมาชวนไปถ่ายแบบบ้างไปเล่นเอ็มวีบ้างอะไรอย่างเงี้ยอ่าใช่
อ่ะแมวมองแมวมอง feel นั้นอ่าอ่าอ่าแต่หนูรู้ไม่อีกนี่หนูทำการบ้านปะ
เฮ้ยทำกันบ้าน
พี่อะ
อืม
ตามหาแม่จาก Facebook
ใช่โอ้ยรู้จริงว่ะ
ทุกคนทุกคนต้อง <laughs> ทุกคนต้องต้องแบบฟังแบบเป็นขั้นเป็นตอนนะเหมือนดูละครเรื่องหนึ่งมากอะชีวิตพี่อะพ่อแม่เลิกกันใช่ปะ
<laughs> อืม ครับ
แล้วพี่ก็ไปอยู่ฝั่งพ่อเนาะก็คือย่าทวดแล้ววันหนึ่งก็เหมือนกับเล่น
ใช่
Facebook
อืมฮึ
แล้วอยากรู้จักว่าแม่ตัวเองเป็นใคร
คือก่อนหน้านั้นอะตอนเป็นเณรอะก็ตามหา หาแม่อยู่แล้ว
อ่า
แต่ว่าไม่เจอ
ตามหายังไงอะตอนนั้นอะ
ก็คืออาจารย์ที่เป็นแบบเจ้าอาวาสที่วัดอะไรเงี้ยเขาก็ช่วยตามหาไปถึงบ้านนะแต่ว่าไม่เจอแม่เพราะว่าแม่ไม่ได้อยู่บ้าน
อ่า คือตั้งแต่เกิดไม่เคยเจอหน้าแม่เลย
ไม่มีรูปแม่เลยคือจำหน้าแม่ไม่ได้
เฮ้ยเหมือนชีวิตพรฟ้าเลยอะตอนหนูเล่นนางฟ้ากรรมกรอะ
<laughs> อ่าอ่าอ่า
ไม่รู้หน้าแม่
คือรูปอะรูปตอนเด็กๆก็มีแค่แขนแม่แบบติดนิดเดียว
เฮ้ยละครมากจริงปะ
จริง
เหมือนหนูเลยเห็นหน้าแม่แค่ข้างๆในละครอะเฮ้ยทุกคนมันชีวิตพี่เขาเหมือนละครจริงเบสไปนั่งฟังมา
อ่า อะไรอย่างนั้นอะไรอย่างนั้น จนเราแบบไม่ได้ไม่ได้ตามหาแล้วอะ
ตอนนั้นพี่อายุเท่าไหร่
ตอนนั้นน่าจะสิบ เก้ายี่สิบประมาณนั้นตามหาไม่รู้ว่าจะตามหายังไงแล้วก็คือไป search ในทะเบียนทะเบียนราษฎร์ก็ไม่เจออะไรอย่างเงี้ยไปหาถึงบ้านก็ไม่เจอจนเราแบบไม่ได้ไม่ได้ตามหาแล้วอะแล้วก็ตอนทำงานที่ร้านกาแฟนั่งกินข้าวอยู่หลังร้านแล้วก็
เออ
search ชื่อแม่เล่นๆไม่คิดว่าจะเจอแล้วก็เจอชื่อแม่จริงๆแล้วก็ทักไปแม่ก็โทรมา
อ่า อ่าแล้วเราจะชัวร์ได้ไงว่าแบบคนนี้แม่เราไหมมันมี
อะไรอย่างนั้น
sense เหรอ sense แม่ลูกเงี้ยเหรอ
บอกไม่ถูกเหมือนกันอะมันไม่มี
มัน
sense อะไรเลยอะจนจนกว่าแม่จะเอารูปมาให้ดูอะไรเงี้ยอะไรเงี้ย
เหมือนนอนหนูเล่นละครเลย
ชีวิตเหมือนในละครมาก
มันต้องมองตาแล้วมีความแบบ
<laughs>
เฮ้ยต้องเป็นแม่เราแน่ๆแหละ
จำได้ลางๆอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
อ่าอ่าอ่ามันมีความผูกจิตบางอย่างอะไรแบบนี้อ่าแล้วทุกวันนี้ก็ติดต่อกับแม่อยู่ปกติเลย
อ่า ก็ติดต่อกับแม่ก็คีป ความสัมพันธ์นี้ไว้
แม่เป็นคนอุบลถูกปะคะ
แม่เป็นคนอุบลครับ
ตอนนี้อยู่อุบล
ตอนนี้อยู่อุบล
แล้วทำไมพี่ว่าอีสานได้
คือตอนบวชอาจารย์เป็นคนอีสานและแกก็พูดอีสานตลอด
แต่เป็นคนอีสานที่อยู่ภาคเหนือ
เหมือนแกธุดงค์ไป
อ๋อ
ที่แม่ฮ่องสอนอะไรเงี้ย
ก็เลยได้พูดอีสานได้แล้วพูดเหนือได้ปะ
ใช่ ได้กะ
เฮ้ย
พี่พูดได้สามภาษาคือ <laughs> เหนือกลางอีสาน
เฮ้ย Amazing
<laughs> ไทยแท้
พ่อก็ไทยแม่ก็ไทย
แม่ก็ได้
แต่หน้าพี่ดูแบบลูกครึ่งอะ
นั่นน่ะดิพี่ไม่เหมือนใครเลยพี่มีน้องสาวอีกคนหนึ่งตอนพ่อแม่แยกทางกันตอนที่พี่เกิดใหม่ๆใช่ไหมพ่อก็เอาพี่ไปฝากกับกับย่าทวด
อ่า เออ
แล้วพ่อก็ไปเป็นทหารประจำการที่เชียงใหม่แล้วแม่ตอนเลิกกันก็ไปทำงานที่เชียงใหม่แล้วก็มาเจอกันอีกกลับมากลับมาคุยกันอีกครั้งหนึ่งอ่ะ
พ่อกับแม่เหรออ้าว
ใช่แล้วก็เลิกกันอีกแต่ก่อนที่จะเลิกกันอ่ะ
ก็ท้องอีก
แม่แม่ก็ท้องน้องสาวอีกคนหนึ่งซึ่งแม่ไม่รู้ตัว
อ้าวแล้วเราได้เจอน้องสาวได้ไงอะ
ก็เจอแม่ไง
แม่เลยเล่าให้ฟัง
แม่ก็เลยเล่าให้ฟัง
อ๋อแล้วทุกวันนี้ก็คือติดต่อกับน้องสาวอยู่ด้วย
ก็ติดต่อกับน้องสาวตลอดใช่
ละครมากจริงเหมือนละครเลยอะ
สุดๆ <laughs>
เห็นป้าทุกคนบอกแล้วว่าพี่เขาสู้ชีวิตหนูพูดตอนต้นคลิปว่าคิดว่าเบส Kamsing สู้ชีวิตแล้วใช่ไหมคุณต้องมาลองฟังคุณก้อง วิทยาคุยเก่งอะแล้วทุกวันนี้ก็เลยแบบอยู่คนเดียว
ประมาณนั้น ก็อยู่คนเดียวใช่ครับ
เก็บเงินดูแลตัวเองจ่ายค่านู่นค่านี่เองอะใช่ปะก็คือคนเดียวเลย
ใช่ใช่ครับคนเดียวหมดเลยหาเองแต่เราก็ไม่ได้เก่งอะไรมากขนาดนั้นคือแบบก็ยังมีเรื่องที่เรายังไม่เข้าใจอะไรเงี้ยพอมาทำงานในวงการมันมีอะไรหลายๆอย่างที่เราแบบต้องทำความเข้าใจอีกเยอะ
โลกนี้มันค่อนข้างโหดร้ายโลกวงการมายา
อะไรอย่างนั้นไม่รู้ดิ <laughs> พี่เป็นคนพูดเยอะนะกับคนที่แบบสนิทมากๆแต่ nature หลักๆคือเป็นคนเงียบ
พี่เที่ยวอะไรอย่างงี้ไหมอะเที่ยวกลางคืน
ไม่เที่ยวครับ
เที่ยวแบบธรรมชาติแบบหนูอะ
เที่ยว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 
อ่าชอบแบบ
เราชอบ
ภูเขาทะเลอะไรอย่างงี้ปะ
เราชอบ ภูเขา เราชอบป่า
เออแต่คน introvert ส่วนใหญ่จะเป็นอย่างงี้
เนี่ยเดี๋ยวพี่ว่าพี่หาเวลาว่างจะไปเชียงใหม่ไปแม่ริม
ไปทำอะไรอะ
มันมีคนทำคอนเทนต์ไปคนเดียวแล้วไปหาเพื่อนข้างหน้าอะไรเงี้ย
ให้ผู้ชายทำดีกว่าคนทำ หนูก็เคยคิดจะทำไปไปแบบ
<laughs> ใช่ เออแต่ผู้หญิงทำอันตราย
เออหนูแบบมันเราจะมีดวงไหมนะถ้าเราไปเจอเพื่อนที่มันไม่ดีเนี่ย
เออ อืม
คือตายเลย
ใช่
เออแต่พี่อยากทำเห็นบอกว่าอยากทำ YouTube นี่
ใช่เนี่ยก็จะมาขอไอเดียมา ปรึกษา
ไม่คลิปนี้ออกคือต้องเปิด
<laughs>
YouTube ไว้ก่อนเลยให้คนไป subscribe นะคะเราจะขึ้นข้างล่างนี้ไป
โอเค
subscribe ไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวพี่เขาจะคิดคอนเทนต์มาทีหลัง
ครับ <laughs> ยังไม่ได้คิดชื่อเลยนะแต่กดไว้ก่อนนะ
เออกดไว้ก่อนก้อง วิทยาไปก่อนเอาชื่อง่ายๆไปก่อนตอนนี้ทำอะไรอยู่บ้างนอกจากดารา
<laughs> ก็ถ่ายละครแล้วก็เดี๋ยวจะมีทำเสื้อกับน้องรุ่นน้องเลย
อ่าหนูใส่เสื้อสวยมากรู้ปะพี่สามารถส่งให้หนู
ได้เดี๋ยวส่งให้เลย
หนูเนี่ยใส่มาทุกยี่ห้อแล้วหนูบอก
เดี๋ยวขับมาส่งเลย
เออบ้านเราใกล้กันด้วยนะ
<laughs> ใช่
คือพี่อ่ะเป็นบาริสต้าถูกปะ
ใช่ครับบาริสต้า
บาริสต้าแล้วก็มีคนไปเห็น
อือฮึ
แล้วก็พามา cast
ชวนมาถ่ายถ่ายแบบก่อน แล้วก็มา cast เอ็ม วี
เอ็ม วี แรกที่เล่นก็คือ
เพลงของวง Clash
ไม่ได้คิดมาแทนที่เขาในวันที่เขาทำเธอเสียเห็นปะหนูว่าเขาทำกันบ้านอ่ะ
ใช่ถูกต้อง <laughs> สุดยอดเก่งมาก
เป็นผลงานแรกเหรออันนั้น
ใช่ครับเป็นผลงานแรกแล้วก็ต่อมาก็เป็นหนังพี่นาคภาคแรกแต่ออกมาแล้วก็ตายเลยเหมือนชิมลางก่อนลองลองไป
พี่นาค อ๋อโอเค แล้วก็แล้วช่องวันนะช่องวัน
แล้วก็แล้วก็มาช่องวันมาออดิชั่นที่ช่องวันแล้วก็ได้เลยสี่เทพผู้พิทักษ์
อ๋อ
<laughs>
เคยดูเคยดู
เคยดูไหม
ต้องเคยแหละ
ต้องจำพี่พี่ได้บ้างแหละหรือว่าไม่หรือว่าไม่จำ
หนูจำได้ หนูจำได้อันนี้หนูจำได้พี่เป็นทาสไหนนะ
อ่าโอเค <laughs> เอ้าอะไรวะ ใช่
โหแล้วก็เล่นยากอะดิเพราะมันเป็นแบบไอ้นั่นอะ
ใช่เป็นเป็น ซี จีเป็นต้องจินตนาการเยอะเรื่องต่อมาก็เป็นพีเรียดเป็นเรือนไหมมัจจุราชใช่ก็ดราม่าแต่พี่เพิ่งมาเล่นเป็นพระเอกไม่นานนี่เองบางกอกคณิกา
เป็น ซีจีอะ ก็ยากอีกอะ ที่เป็นพระเอกเต็มตัวเหรอ
เต็มตัวใช่
พี่เก่งมากที่พี่แบบ cast ได้
อืม
จริงคน cast เยอะมากบทนั้นอะเพราะว่าต้องเล่นกับพี่อิงฟ้าเขาเก่งมากนะคะทุกคนรีวิวพี่อิงฟ้าหน่อยหนูเป็นแฟนคลับพี่อิงฟ้า
อืม ใช่ พี่ฟ้าน่ารักเก่ง
หนูอะตอนที่พี่เขาประกวดอะหนูส่ง
ครับ
ดี เอ็ม ไปอะ ทุกนาทีเลยแบบหนูส่งหนูส่งแล้วพี่อิงฟ้าก็ตอบกลับมาแบบขอบคุณมากนะคะหนูกรี๊ดลั่นบ้านเลยเว้ย
จริงเหรอ
เขาตอบหนู
<laughs>
เขาเป็นยังไงอะรีวิวหน่อย
น่ารักพี่ฟ้าน่ารักมากฟังบีฟแป๊บเดียวคือเขาสามารถเปลี่ยนได้เลยอะไรเงี้ยเก่งแล้วเป็นเรื่องแรกของเขาด้วยนะ
ใช่เหรอ
เป็นละครเรื่องแรกของเขา
ละครอ๋อทุกคนไปดูได้นะคะทางแอปวันดีเห็นปะช่องวันต้องรักหนูอีกละ
บางกอกคณิกานะครับผม
ช่องวันต้องรักหนูอีกละ โปรโมทให้ขนาดเนี้ยแล้วความสามารถอย่างอื่นมีอีกปะร้องเพลงเล่นดนตรี
<laughs> ร้อง <laughs> ร้องเพลงไม่ได้เลยอะ
เดี๋ยวก็ได้จริงเหรอ
เราร้องเพลงไม่เพราะแต่ว่าเล่นเล่นดนตรีเล่นกีตาร์
เฮ้ยเท่นะผู้ชายเล่นกีตาร์
เราเล่นกีตาร์ เล่นกีตาร์พอได้
แล้วตอนนี้มีถ่ายอยู่ปะ
มีถ่ายอยู่ครับ
ก็คืออันนั้นปะผาแดงอะไร
ผาแดงนางไอ
เอ้ยมีออนอยู่ด้วยนี่
ออนอยู่ตอนนี้ก็นักตบบ้านโคกปังต่อจากเรื่องของคุณ
พี่คิดว่าหนูเป็นยังไงจากที่เคยเห็นในช่องกับวันนี้มาเจอ
ก็น่ารักน่ารักน่ารัก
เอ้ย
ก็น่ารักน่ารักน่ารัก
เอ้ย
น่ารักชิบปุงเลย ไม่เจอแล้วผมโคตร
<laughs>
เฮ้ยเขาชมเราอ่ะ อ่าอ่ะเราเข้าเรื่องความรักแล้วนะเมื่อกี้ชมหนูน่ารักแล้วสเปคชอบคนน่ารักปะคะ
อืม ใช่ชอบคนน่ารักชอบคนน่ารักนิสัยน่ารักแต่มันก็ต้องแบบต้องเข้ากับเรานะ
ประมาณไหนประมาณไหนชอบแบบธรรมชาติเหมือนกันเงี้ยหรอ
คือมีเป้าหมายเดียวกัน อะไรอย่างเงี้ย
อ่ามีเป้าหมายเดียวกัน
เป้าหมายในชีวิต คือแบบวางตัวเองในอนาคตไว้ตรงจุดไหนอะไรเงี้ย
แล้วพี่เคยมีแฟนปะในชีวิต
เคยเคยมีพี่เคยมีมาหลายคนมาก <laughs> ห้าคน
คุณก้องคุณเป็นคนเจ้าชู้เหรอคะ
<laughs> ไม่ได้เจ้าชู้แต่คุยทีละคนเราคุยทีละคนอยู่แล้ว
อ๋อแล้วภายนอกอ่ะภายนอกขาวสูง
ภายนอกไม่มีตายตัวเลยครับคือแบบแล้วแต่เลย
อ๋อ
คุณจะเป็นยังไงก็ได้ขอแค่แบบอยู่ด้วยแล้วสบายใจ
อ่าในช่องวันในช่องวันใครใครต้องเบสแล้วแหละต้องเบสแล้วแหละ
อะไรอย่างเงี้ย เอ้ย <laughs> ล็อกเหรอ
ส่งมา ล็อกมง
<laughs> ก็ต้องน้องเบสอยู่แล้วอะครับ <laughs> เดี๋ยวจะตัดออกใช่ไหม <laughs> ออกอากาศ
ตัดออกอากาศพี่มีเป้าหมายป่ะพี่แบบจะแต่งงานตอนไหนเลย
เรื่องแต่งงานเราไม่ได้คิดเลยอะเราเรายังแบบดูเรื่องบ้านเรื่องอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเพิ่งเจอแม่แล้วก็สั่งทุบบ้านไปกำลังจะทำบ้านใหม่
ทำไมต้องสั่งทุบบ้านอ่ะ
เพราะว่าบ้านมันเก่ามากมันเป็นบ้านแบบต่างจังหวัดใช่ครับ
อันนี้ให้แม่เหรอ ที่อุบลเหรอ
ที่อุบล
อุ้ยน่ารักจังเลย
อนาคตทำบ้านทำอะไรเสร็จก็กลับไปอยู่บ้านกับแม่เลย
อุ้ยน่ารักจังเลยจริงเหรอแล้วไม่อยู่กรุงเทพเหรอ
ใช่ ก็อยู่อยู่เพราะงานแต่ถ้า
แต่ว่าถ้าใจจริงๆคือชอบก็คือชอบอุบล
ใจจริงๆก็คืออยู่ต่างจังหวัดชอบมากกว่าเราอยากทำค่ายมวยคือ
อุ้ย อ่ะมาเรื่องค่ายมวยหนูรู้มาเขาเคยเป็นนักมวยเก่า
<laughs> ใช่เคยเป็นนักมวยเก่ามาก่อนครับผม
จริงปะเนี่ย
ต่อยตั้งแต่เด็กๆตอนสิบสองถึงสิบห้าประมาณนั้นมันเป็นรุ่นมันเป็นรุ่นสิบสองถึงสิบห้าแต่ว่าตอนต่อยก็สิบสอง
ตอนอายุเท่าไหร่นะ
สิบสามประมาณนั้น
หมายถึงว่ารุ่นสิบสองถึงสิบห้าแปลว่าถ้าสมมติเราอายุสิบสองเราก็สามารถเจอคนที่สิบห้าได้
ใช่มวยอ่ะมันไม่ได้เกี่ยวกับอายุอยู่แล้วมันเกี่ยวกับน้ำหนักเราต้องทำน้ำหนักอะไรอย่างเงี้ย
อ่าใช่ใช่ เออเนาะหนูก็เป็นลูกนักมวยถามถามแบบไม่มีความรู้อะไรนะชอบพ่อหนูเหรอ
เฮ้ เฮ้ยแต่เราชอบ อ่า
สมรักเหรอ
พี่สมรักมาก
จริงปะเนี่ยไม่ใช่ชอบเพราะลูกสาวเขามานั่งอยู่ข้างๆเรียกพ่อก็ได้ค่ะไม่เรียกพี่ <laughs> ก็ลูกสาวเป็นสเปคแล้วเรียกพ่อเลย
ใช่ <laughs> ครับ ครับ
แล้วเล่นกีฬาอื่นอีกปะ
ก็มีฟุตบอลมวยแบด
ใช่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 
คือกีฬาเราเอาหมดเลยอะ
พี่ตีแบด ใช่ใช่หนูเคยได้ยินในช่องวันว่าพี่อ่ะชอบตีแบดอ่ะก็เล่นฟุตบอลพี่เล่นตำแหน่งอะไรอ่ะ
ก็กลางหน้าเล่นได้หมดเลยครับปีกอะไรอย่างเงี้ยคือหลักๆเราจะชอบมวยมากกว่าชอบดูมวยมากกว่า
เก่งปะเก่งปะ เฮ้ย Amazing ชอบมวยนี่ไงความสามารถอีกอย่างหนึ่งบาริสต้า
อืม
ก็คือพี่ชงได้หมดทุกเมนูปะ
ชงได้หมดครับแต่ว่าก็ไม่ได้ชงนานมากฝีมืออาจจะ
ยังจำได้อยู่ปะ
ถดถอยลง
วันนี้หนูจะให้พี่ชงได้ไหม
จำได้มันเข้าไปอยู่ในกล้ามเนื้อแล้ว
จริงเหรอ
ใช่ <laughs> เพราะว่าเรา
จริงปะเนี่ย
ชงกาแฟประมาณสี่ปีอะ
ตั้งแต่อายุเท่าไหร่นะ
ตั้งแต่อายุยี่สิบแปดเอ้ยสิบหกเลย
สิบหก
ก็ตอนสึกออกมาเลย
ถึงยี่สิบ
ถึงยี่สิบแล้วก็ค่อยมาวงการบันเทิง
เอาแล้วพี่เล่นไอ้นั่นน่ะนักตบอ่ะพี่ก็ต้องฝึกบอลเล่ปะ
ใช่ก็มีไป train กับ นักกีฬาจริงๆใช่ครับ
พี่เป็นเหมือนนักกีฬาเก่านี่ในเรื่องอ่ะ เฮ้ยเห็นปะหนูแม่งโคตรแฟนคลับอ่ะ
โอ้ ทำการบ้านสุดๆ
หนูต้องได้ละแฟนคลับเบอร์หนึ่งอะตำแหน่งเนี้ยหนูต้องได้
<laughs>
เด็กๆใช่ไหมที่ตบ
ใช่ครับจะเป็นเรื่องของเด็กๆแบบไปแข่งอะไรอย่างเงี้ยเราเป็น เป็นครูเป็นโค้ชเป็นนักกีฬาเก่าที่แบบมีเรื่องราวมีคอนฟ lict แล้วก็หนีมาอยู่ต่างจังหวัด
ใช่แล้วก็ปิดบังตัวตน
อะไรอย่างนั้นโอ้โหสุดยอด
หนูเนี่ย
ยกตำแหน่งแฟนคลับอันดับหนึ่ง
พี่รู้ป่ะรายการนี้เขามีกิมมิค
ครับ
เปิดประทุน
ได้ได้ได้หมดเลย เอาจริงวะเนี่ย
เอาจริงเนี่ย
<laughs>
พี่เล่น TikTok ปะ ทำไมไม่เล่นเล่นสิ
เดี๋ยวว่าจะเปิดละเดี๋ยวว่าจะเปิด
เห็นปะทุกคนที่มาเจอเบสเบสจะชวนให้เล่นออนไลน์หมดเลยแต่พี่ต้องเล่น YouTube พี่ต้องเล่น
<laughs>
TikTok
โอเคเดี๋ยวพี่จะไปทำ
เดี๋ยววันนี้
YouTube ไงอย่าลืมกด subscribe นะครับ
ได้กด subscribe แล้วเดี๋ยวเบสจะเป็นแขกรับเชิญคนแรกเพราะว่าเบสอะตรงสเปคที่สุดในช่องวัน
ได้ เดี๋ยว
ไม่เขาพูด
<laughs> ได้เลยจะไปจริงเหรอคอนเทนต์พี่แบบลำบากนะ
พี่ได้หนูทำอะไร
ไปแคมป์อะไรอย่างเงี้ย
อุ้ยหนูชอบมากความลำบากอะพี่รู้ป่ะหนูติดดินมากคือเห็นดินก็คือนอนเลย
โอ้ยเกิน
กิ้ง
<laughs> อันนี้เกิน <laughs> เขินเราเขินตั้งแต่ขึ้นรถแล้ว
เขินปะ เขินทำไม
ไม่ค่อยได้ออกรายการ
หนูกำลังคิดอยู่ว่าทำไมหนูไม่เคยเจอพี่ในช่องวันเลย
เจอเราเจอกันบ่อยมาก
งานไหนอะ
เบสทุกงานนะที่เบสไปอ่ะพี่ก็ไปปีใหม่ไปปะ
ปฏิทิน
ใช่ปฏิทินด้วยเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมครับ เนี่ยเห็นไหมเห็นไหมครับ
พี่ต้องมาในตอนที่โสดสนิท
<laughs>
คือถ้าแบบตอนที่มีแบบผู้ชายมาจีบอยู่หรือแบบมีคนคุยแฟนเลย
อ่า
จะมันจะไม่ได้มองจริงแต่ตอนนี้โสดสนิทแต่ตอนนี้โสดสนิท
เข้าใจ อืม
สนิทเลย
ครับ
คนโสดยืนอยู่ตรงนี้โสดมากเลยทักมาจีบ
สนิทสุดๆ
แนะนำว่าให้มีเราได้ไหม
แล้วแล้วผู้ชายในช่องพี่เสียค่ะ
ที่สนิทเหรอก็มีพี่ตีไบร์ท เพชรโบราณิน
อ๋อเพราะว่าเล่นอันนั้นนี่ไอ้พนมนาคา
ใช่ด้วยกันมันเหมือนคุยเคมีเดียวกันแล้วก็ ไปต่ออะไรเงี้ยกันได้ อันนี้เราจะไปทำกาแฟกันแล้วใช่ไหม
ใช่ พี่ต้องชงให้หนูกิน หนูชอบกินโกโก้มาก พี่ชอบกินอะไร
พี่ชอบกินกาแฟดำครับ
Black coffee เหรอ
Black Coffee ไม่หวานหวานไหม เอาหวานแบบปกติหรือว่าหวานน้อย
หวาน หวานร้อยเลยร้อยเปอร์เซ็นต์
หวานร้อยเลยเหรอหวานหน่อย
หวานร้อยอะค่ะร้อยอะรอเรือไม่ใช่นอนหนูพี่เคยอกหักปะเรื่องนี้ยังไม่ได้ถามเลยอะ
เคยเคยอกหัก
แบบเอาแบบเจ็บสุดรีวิวหน่อยค่ะ
ไม่ ไม่เคยแบบโดนหักอกแต่ว่าเคยรู้สึกอกหักโดนทิ้งอะไรเงี้ยไม่เคยนึกออกไหม
รู้สึกว่าเลิกแล้วมันเจ็บเอง
อะไรอย่างนั้นคือแบบ
เจ็บย้อนหลังเหรอ
เจ็บย้อนหลัง สไตล์ผู้ชาย ส่วนมากปะ
จริงเหรอ
ใช่ไหม
อยากรู้ว่าจริงเหรออยากรู้เลย
<laughs> เอ๊ะ
ผู้ชายส่วนมากเขาเจ็บย้อนหลังเหรอ
ก็มีแบบรู้สึกผิดอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้
แบบไม่น่าเลยไม่น่าทำอะไรเงี้ย
อันนี้น่าจะแล้วแต่คนไอ้รู้สึกผิดอะ
ใช่มันเป็นแบบช่วงคนแรกๆเลยอะไรเงี้ย
อ่ะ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 รักแรก
แรกๆแล้วแบบ
รักแรกมาลืมยาก
ช่วงนั้นเราก็เด็กไง
รักแรกพี่มีอายุเท่าไหร่
ตอนสิบแปด
หนูมีสิบสี่
โอ้โห ยอม
<laughs> ขิง เราอ่ะควรเล่นละครด้วยกันสักเรื่องนะ
เนาะ
จริง
เนี่ยจะได้เจอก็ไม่ได้เจอ
ทุกคนไปบอกช่องวันสิคะว่าอยากดูเบสกับกล้องค่ะ
เผื่อจะ
ไปเดี๋ยวเราจะให้พี่นะคะทำโกโก้ให้น้องเบสกิน
ไปครับ อือฮึได้เลย
เพราะน้องเบสชอบกินโกโก้มากฝีมือพี่ก้องทำได้นะ
ได้เลย คิดว่าได้นะ
หนูน่ารักปะหนูเป็นสเปคเลยใช่ปะ ขอแบบอร่อยสุดๆเลยนะคะ
ได้ ได้แล้วสุดฝีมือเลย
เอาเมนูอะไรจ๊ะเดี๋ยวฉันชงให้ไหม พี่ใช้เป็นไหมหรือให้เขาอธิบายก่อน
อืม น่าจะได้เลยนะ
จริงเหรอเวอร์นะหนูยืนหนูยังงงงเลย
นี่ไง
ได้เลยเหรอพร้อมไหมคะ
พร้อมครับ คุณจะกินอะไรครับ
โกโก้
โกโก้
หวานร้อย
เอาหวานแบบปกติแล้วกัน
ปกติพี่ทำหวานปะ
ไม่ค่อยพี่ไม่ค่อยกินหวาน
เลยบอกว่าหวานอะ
ได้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 เอาแล้วนะ
ฮะหนูทำไม่เป็น ใช่ค่ะเขาเป็นบาริสต้าที่โด่งดังมากที่เชียงใหม่
เฮ้ย
นอกจากจะเป็นบาริสต้าแล้วตอนนี้เป็นดาราช่องวันที่โด่งดังมาก
สาธุ
แล้วแล้วหนูต้องทำอะไรหนูต้องเป็นลูกมือยังไง
เฮ้ย ยืนดูเลย
เฮ้ย หล่ออะไร เขาชมให้ฉัน สองแก้วได้ไหมคะตากล้องนางก็ชอบโกโก้
ได้ครับ ช้อนอยู่ไหน
วาสนาได้กินระดับพระเอกทำให้
ช้อนปะ
โรแมนติกจังถ้ามีแฟนแบบทำให้อ่ะ ถ้ามีแฟนชงให้กินทุกเช้าก็คือแบบอืมไม่อยากจะคิดหนูจะคลั่งรักขนาดไหนพี่รู้เป้าหนูเป็นคนคลั่งรักมากเลยนะ
รู้เราก็รู้เราก็รู้บ้าง
หนูคลั่งรักสุดๆโลกทั้งใบมีแค่เธอผู้เดียว
<laughs> อืม
อยากรู้ไง อยากช่วยนะถ้าเกิดว่ามีผู้หญิงชงกาแฟให้ทุกเช้านี่คือฟินเลยปะ
เอาละ ฟินเลยชอบมาก
กูฝึกชงแป๊บ นี่เขาเดี๋ยวเดี๋ยวนี้เขามีสำเร็จรูปไม่รู้หรอ หรอพี่แบบเครื่องกับแบบฝีมือคนอันไหนอร่อยกว่ากัน
ฝีมือดีกว่า
ดีกว่าเครื่องใช่ไหม
ใช่
ให้หนูช่วยอะไรไหม
ได้เบสเบสรอกินเลย
<laughs> ดีจังถ้ามีแฟนบอกว่ารอกินอย่างเดียวเคยชงจีบสาวปะเนี่ย
ไม่เคยเลยครับไม่เคยเลยครับไม่เคยเลยครับ
อุ้ยหนูคนแรกเหรอ
ตกหลุมรักเธอเข้าจัง
จีบจีบสาวนี่เป็นอะไรที่น่ากลัวที่สุดในชีวิต
ทำไมอะจีบสาวทำไมน่ากลัวกลัวทำไม่ถูกใจเขาอย่างเงี้ยหรอ
ไม่ พอเวลาเราเอออะไรอย่างนั้นอะพอเวลาไปพูดต่อหน้าก็แบบรู้สึกประหม่า
แต่หนูจะบอกว่าแววตาพี่อะมีเสน่ห์มากนะ
โอ้ขอบคุณครับ
ผู้หญิงน่าจะชอบ
<laughs>
มันไม่แววตาเขามันเป็นประกายจริง
ลองดูนะ ที่ไม่รู้ว่าจะกินได้หรอเทียมเทียม
ใช่ขอแค่พี่ชง ช่วยกันจีบค่ะหนูก็จีบผู้ชายไม่ถนัดรู้ปะ
<laughs>
หนูทำเพราะว่าคอนเทนต์นะตัวจริงอะหนูแบบเรียบร้อยมาก
จ้า แต่จริงๆพี่ก็ว่างนะเพราะว่าสามารถ ชงกาแฟได้ทุกเช้าเลย
หรอพี่ก็ชงกินเองเหรอ
ซื้อดีกว่า ซื้อดีกว่า เปลืองเวลามาก
ไม่แต่มันก็แป๊บเดียวเองนะถ้าเราทำเป็นนะดูดิ
มันก็ต้องมีอุปกรณ์มีไปซื้อ
พี่หวานแล้วใช่ไหมพี่ทำหวานแล้วใช่ปะ
คิดว่าน่าจะหวานแล้วนะเดี๋ยวลองดีกว่า
เสร็จแล้วเหรอ
เสร็จแล้วครับของโกโก้แบบเข้มๆเลย
วาสนาบีคำสิง ดูดิถ้าใส่หลอดเขายังแบบมืออาชีพอ่ะ
เป็นไง เป็นไง
อืม
ยัง
อร่อยนี่ไม่จกตา
เอาเอาเอาจริง
อร่อย อืม ไม่ขมหวานพอดี เอาไม่ได้โกหกทำไมไม่ได้โกหกจริงอร่อย
อีกแก้วหนึ่งเลยอีกแก้วหนึ่งเลยเอาไหม
โอ้ยมึงลองไหม
ลองลอง ลองไหมครับ
เขาต้องอยากได้อยู่แล้วค่ะเบสได้กินแล้วมันไม่ได้กินอ่ะมันก็ตาขวาง คลิปเนี้ยจะขวางอย่างนี้เลยจะเป็นมุมแบบเออขวางเพราะว่าตาก็ไม่ได้แต่ถ้าเกิดของโอ๊ตอร่อยกว่าของเบสนะพี่ต้องมาง้อหนูด้วย
<laughs>
กลับบ้านพี่ต้องดีเอ็มมาง้อเลย
เอาเหมือนเบสเลย
ไม่มีวาสนาหรอกค่ะ แล้วพี่จะกินอะไรหนูชงให้พี่ปะล่ะสลับกัน
ทำกาแฟ ได้ให้พี่สอนเอาปะล่ะเอามา
เออโอเคเอาดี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 หนูจะจำไว้แล้วก็ไว้แบบอนาคตเผื่อพี่แบบอยากกินเนี้ยหนูจะตื่นมาชงให้ทุกเช้า
<laughs> พูดแล้วนะ
พูดแล้วหนูคำไหนคำนั้นนะรู้ปะ
อืม
เวลาหนูบอกว่าหนูจะรักพี่คนเดียวหนูจะไม่นอกใจหนูจะทำตลอดนะหนูเป็นคนแบบพูดแล้วทำนะ
<laughs>
พี่พูดเสียงสองกับผู้หญิงปะ
มีบ้างนานๆแล้วอะไรเงี้ย
ต้องคบสักพักอะไรเงี้ยเป็นผู้ชายโรแมนติกเหรอ
นะ โรแมนติก
ทำเซอร์ไพรส์อะไรเงี้ย
ไม่ค่อยไม่ค่อยไม่ค่อยเซอร์ไพรส์ใช่ขี้อาย
ขี้อายขี้อาย พี่เขาขี้อาย
ไม่ค่อยแสดงออก
พอดีเลยเพราะว่าหนูชอบเซอร์ไพรส์ก็เดี๋ยวหนูทำให้ไง
<laughs>
ไม่เคยเหรอไม่เคยคุยกับผู้ชายเหรอ
เอ๊ะเมื่อกี้ใส่อะไรไป อ๋อ
ลืม
ลืมอ่ะ
นี่หนูกวนสมาธิ
โดนจีบเยอะ
ผู้หญิงจีบบ่อยปะ
ไม่ค่อยอะไม่ค่อยได้คุยกับใคร
อ๋อ นี่ไง หนูจะเป็นคนแรก
<laughs>
หนูจะตามจีบพี่ทุกวันเลย
จริง
Good morning ค่ะ
<laughs>
กินอะไรหรือยังคะ วันนี้ไปออกกำลังกายเปล่า
ความฝันนะ <coughs> อยากล่อเป้ากับ
ไม่บอกอ่ะ โทรเรียกเลย ไม่คอนเทนต์อีกคอนเทนต์หนึ่งได้ปะล่ะ
อย่าโอ๊ย
โอ๊ยไม่มีวาสนา <laughs> ความฝันคืออยากล่อเป้ากับพ่อหนู
ใช่ตอนเป็นนักมวยเราชอบมากเลยนะ
อีพีหน้ารถติดเมาส์เอาปะ
เอา
อ่ะโอ๊ตลองดูด อ่ะทุกคนอยากรู้ไหม เร็วๆ
เป็นไงเป็นไงครับ เอาจริงๆนะ
อร่อย ไม่โกหก
<laughs> มาถึงคิวของ
พี่เอาอะไร black coffee เหรอ
น้องแล้ว Black Coffee ง่ายๆเลย
ใส่ผงกาแฟ ใส่น้ำร้อน ถ้าหนูเปิดคาเฟ่พี่จะมาช่วยหนูปะ
ได้ไม่สามารถคิดสูตรได้เลยนะ
เฮ้ย จริงปะ
จริง เอาวะเอาได้
เฮ้ย <laughs> มีธุรกิจร่วมกันแล้วอะ อะไรอะไรอะ
อันนี้คือหนึ่งช็อตหนึ่งช็อตจะใช้เป็นพวกร้อนซะส่วนใหญ่ถ้าสองช็อตก็จะเป็นกาแฟเย็นถ้าสามช็อตก็จะเป็นเอสเปรสโซ่เย็น อเมริกาโน่เย็น
หนูลืมแต่หนึ่งจบ
<laughs> อัดอัดกาแฟก่อน
พี่กินอะไรนะ black coffee
Black Coffee ครับ
ทำยังไง
อันนี้น่าจะเป็นคั่วกลางคั่วเข้มพี่กินคั่วเข้ม
ฮะ
อ่ะ
ไม่รู้จัก ยังไงอะอย่างงี้
แล้วก็เอาวางวางวางไว้บนนี้
วางนี้
แล้วก็กด นี้ อันนี้ร้อน
ว้า
เกลี่ยเกลี่ยให้มันแบบเท่าๆกัน
อุ้ยเขาจับมือฉันอะ
เธอคือกาแฟในตอนเช้ายิ่งนานวันยิ่งฉันต้อง
ข้อศอกให้ตรง สี่สิบห้า องศาให้มันตรงกันก็ตึ้มลงไป
ฮะฮะอย่าพูดอย่าพูดอะไร ฮะอย่างงี้
ไม่ต้องกดแน่นนะปล่อยปล่อยตามธรรมชาติโทษนะครับข้อศอกจะต้องแบบว่าตรงๆโอเค
อย่างงี้เหรอ
วางลงไปเลย
งี้
เออกดลงไปนิดนึง นิดเดียวไม่ต้องแน่นโอเคพอ
อื้อ งี้
แล้วก็มาเกลี่ยไอ้ที่เหลือออกแล้วเอาใส่ครับ
ใส่ยังไงอะ
กดไล่น้ำก่อนให้ความร้อนมันทำงานก่อน
ระวังมือนะครับ
ใส่เลย
อย่างงี้เหรอ อย่างงี้เหรอ
ดูให้มันตรงล็อกไม่ใช่ <laughs> เอาใส่ตรงนี้ดิ นี่แล้วก็หมุนแล้วก็ดึงแล้วก็ดึงเข้า
อะไรอะ
ให้มันเข้าล็อก นี่มันก็จะออกมาเดี๋ยวมันจะมีมันจะมีครีมมาแบบสีทองทองเห็นปะ
เอ้ ย ไอ้บ้า เฮ้ย
เห็นปะสวยเลยเนี่ย
ขอบคุณนะคะที่ชม โอ๊ตมึงให้คนคอมเมนต์ก็ได้ค่ะ
<laughs>
มึงเนี่ยตัดก่อนคนคอมเมนต์อีก
เนี่ยอันเนี้ยเสร็จแล้ว
เอาละค่ะเทถ้ากูยังทำไม่ได้เนี่ย
<laughs> เย้
อา
ได้กิ่นฝีมือน้องเบสแล้ว
<laughs> ฝีมือเทแต่ถ้าเราเจอกันบ่อยๆหนูว่าหนูจะทำได้แน่ๆเลยค่ะ
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเราเปิดร้านด้วยกันไหมคะ ไปนั่งกินที่โต๊ะไหม ไปค่ะโอเคค่ะวันนี้สนุกปะเจอหนู first
สนุก
ไม่ first impression เขาเคยเจอเบนแล้ว
เจอแล้วหลายครั้งซึ่งเบสเบสไม่เจอด้วยนะ
แต่ไม่เคยคุยกันนะ เธอฉันจำไม่ได้ว่าฉันไปแจกปฏิทินกับพี่เขาเรานั่งข้างกันเลยตอนแจกปฏิทินอะ
<laughs> อ่าใช่พี่จำได้หมดอ่ะ
<laughs> แต่ว่าเราไม่ได้คุยกันไงนี่เป็นครั้งแรก
ใช่ใช่ใช่นี่เป็นครั้งแรกที่
ที่คุยกัน
โหตั้งแต่กว่าจะ
บอกแล้วให้เจอตอนโสด ที่หลังอ่ะเจอตอนโสดเท่านั้น
เราไม่รู้ไง
ไม่รู้ว่าตอนไหนโสดไม่โสด
ใช่เราไม่รู้
ตอนนี้หนูจะโสดตลอดเวลาแล้วค่ะ
เฮ้ย
ให้ฝากผลงานหน่อยค่ะ
ครับก็ที่กำลังออนอยู่ก็เป็นละครเย็นทางช่องวันสามสิบเอ็ดนักตบบ้านโคกปังครับแล้วก็มีถ่ายอยู่เรื่องหนึ่งผาแดงนางไอ
ครับ
ก็เร็วๆนี้
ครับ แล้วก็เดี๋ยวจบผาแดงนางไอ่ก็จะมีเรื่องพบรักในคาเฟ่เล่นกับเบคอน
<laughs> เราลงทุนเองทำเองเลยฮะ
เออ พระเอกเป็นบาริสต้านางเอกเป็นยูทูบเบอร์แล้วนางเอกมาถ่ายคลิปในคาเฟ่แล้วก็มาพบรักกันพี่ป้อนเอาเร็วหนูคิดพอได้ละพี่ป้อนเอาเร็วหนูคิดพอได้ละถ้าอยากเห็นเราเล่นด้วยกันก็คอมเมนต์ไปบอกช่องวันจริงๆเราจะได้เล่นด้วยกันหลายรอบแล้วทุกคนแต่ว่าผิดที่หนูเองที่หนูพูดภาษาอีสานไม่ได้
อืม อืม ครับ ใช่ โอ้ย
สองครั้งแล้วที่เราเหมือนจะเจอกันอะ
ใช่ ใช่
แล้วก็ไม่เจอกัน
ถูกต้อง
เพราะอะไรอะเพราะเขาเพราะพรหมลิขิตอะเพราะพรหมลิขิตอะมันผลักมาให้เจอกันวันนี้เพราะถ้าพี่ไปเจอหนูแบบเป็นนางเอกละครหนูก็จะเป็นอีกมูดหนึ่งแต่นี่คือเจอแบบน่ารักไง
เดี๋ยวก็ได้เจอเดี๋ยวก็ได้เจอให้คนดูแบบ อ่า ใช่ใช่ครับ
เขาพูดไม่เก่งโอเคค่ะขอบคุณมากนะคะ
อืม ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
กาแฟอร่อยมากเดี๋ยวหนูจะพาพี่เล่น TikTok เออแล้วก็อย่าลืมไปติดตามพี่ต้องสร้างเลย
ได้
YouTube อะ
โอเค
ให้คนไปกด Subscribe ไว้ก่อน
เนี่ยเดี๋ยว
แล้วค่อยถ่าย
เดี๋ยวไปเอาคอมแล้วก็มาหาเบสเลย
ได้นะ
ได้ไหม
ไปที่บ้านได้เลย ก็ไปติดตามพี่ก้องด้วยนะคะแล้วก็คลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
ครับผม
Subscribe ด้วยแล้วก็เดี๋ยวเรามีกิจกรรมอะไรด้วยกันก็เดี๋ยวเราบอก
อัปเดต
ใช่ให้ทุกคนลุ้นกันต่อเดี๋ยวจะไปเต้น
โอเค
TikTok กันไปกันจ้า บ๊ายบาย